อ่ะมากันที่ Meet and Greet กันดีกว่านะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง With Love นะคะ
อา
ซึ่ง งานนี้เนี่ยหนุ่มต้นนี่ฉายเดี่ยวเลยนะ
อา
คนอื่นๆที่เล่นด้วยในหนังเนี่ย ไม่ว่าง
เขาสงสัยแบบว่าแฟนคลับเรียกร้องไงอืม
อาจจะอย่างนั้นนะคะ ก็เลยรวมตัวกันไป Meet and Greet กันอย่างสนุกสนานค่ะ เพราะเพื่อนๆรวมก๊วนภาพยนตร์ With Love ด้วยรักนะคะ ติดภารกิจส่วนตัวกันเป็นแถว หนุ่มต้นวันธงชัยก็เลยใช้เดี่ยวมาโยนโบลิ่ง Meet and Greet กับแฟนหนังและแฟนคลับแต่เพียงผู้เดียว อ่ะ ไหนๆมาปะกันทั้งทีนะคะ ขอถามหน่อยว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยแอบควงสาวไปเล่นน้ำกันที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ก็สนุกสนานครับ ก็เล่นน้ำกันคูเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไปเจอแฟนคลับน้องคนหนึ่งใส่เสื้อใส่เสื้อขับด้วยอะไรเงี้ย คือไปเจอกันโดยบังเอิญครับ ไม่คิดว่าเขาจะใส่เสื้อขับมาออกเดินหนูก็เดินเหมือนกัน <laughs> ก็เลยแบบทักทายกันอะไรเงี้ยฮะอืมน่ารักมากน่ารักมาก ก็เรื่อยๆครับผม ปกติปกติเหมือนเดิมครับ ไม่มีครับไปคนเดียวครับไปกับคุณแม่ครับผมเหมือนแบบเราไปกลับบ้านแล้วก็มีโอกาสไปเชียงรายด้วยไปเยี่ยมคุณยายอะไรเงี้ยครับเหมือนไปพักผ่อนกันมากกว่า อืมกับครอบครัวครอบครัว ก็ยังเหมือนเดิมครับปกติครับ
ปัญหาเรื่องแฟนคลับแล้วนะคะ
ก็คิดว่าเราเข้าใจกันแล้วนะครับ คิดว่าเราเข้าใจกันแล้วครับ
แม้เรื่องหัวใจกับสาวน็อตโตยังปกติดีไม่มีปัญหา ส่วนกระแสหนัง With Love ด้วยรัก หนุ่มต้นกระซิบบอกว่าเรตติ้งดีพอสมควร ซึ่งเขาก็รู้สึกชื่นใจเป็นอย่างมากค่ะ
อืมก็เรียกว่าสนุกสนานกันเป็นเป็นทิวแถวเลย
ใช่
อุ้ยแต่ละคนมีน้องคนนึงนะ แยกกับลูกโบลิ่งไม่ออกเลย กลมใช่
อื
<laughs> เมาน้องเนอะเมาอ่ะแต่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่ารักน่ารักนะคะ
ม บ้า อืม
ได้ใกล้ชิดกับแฟนๆ